สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ บี บี ก็จะมาเมาส์วันเกิดของน้อง Linmo ซึ่งก็คือวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมานี้นะคะ วันนี้เราก็มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าในวันเกิดของน้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีใครมาอวยพรวันเกิดน้องบ้าง บี บี รวบยอดทั้งหมดเอามาไว้ในคลิปนี้แล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทางค่ายก็มาอัพรูปน้องพร้อมแคปชั่น INTO one Linmo ส่งคำเชิญจากการถ่ายทอดสดวันเกิดวันที่ หก มกราคมนี้ เวลาหนึ่งทุ่ม มาร่วมฉลองวันเกิดไปด้วยกันกับเขากันเถอะ ความกล้าหาญมักจะมาพร้อมกับความสุขเสมอ เหมือนด่างพรสวรรค์นี้ที่เหมือนมีมาตั้งแต่เกิด สุขสันต์วันเกิด INTO1 Linmo หวังว่าคุณจะรักษาความน่ารักของตัวเองไว้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และหวังว่าในอนาคตคุณจะเจอทิวทัศน์ที่สวยงามมากกว่านี้ จากนั้นนะคะทาง วี ที วี นะคะก็มาอวยพรน้องพร้อมแคปชั่น สุขสันต์วันเกิด INTO1 Linmo สุขสันต์วันเกิดอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ขอให้เป็นปีที่น่าจดจำ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ และอย่าได้ลืมความตั้งใจเดิมของตนเอง หวังว่าคุณจะสว่างไสวแบบนี้ต่อไป และทาง ไอ จี ของวงนะคะ ก็มาอัพคลิปน้องด้วย แฮชแท็ก Happy Birthday Linmo วันที่ หก เดือนหนึ่ง น้อง Linmo ก็มากับน้องบองค่ะ ทุกคนน่ารักมากเลย ต่อไปนะคะ ทางค่ายก็มาอัพรูปน้องอีกนะคะ พร้อมแคปชั่น มีการถ่ายทอดสดวันเกิดอยู่ รีบมาฉลองปาร์ตี้สุขสันต์วันเกิดกับเหล่าวัยรุ่นกันเถอะ จากนั้นนะคะ ทางป๊อกกี้ก็มาอวยพรน้องแคปชั่น ต้องมีความสุขมากๆ ต้องอุดมสมบูรณ์ ต้องปลอดภัย คำขอ สามสิบ ล้านนี้จะต้องเห็นผลอย่างแน่นอน สุขสันต์วันเกิด INTO1 Linmo โคตรสมบูรณ์แบบแบบนี้ต่อไป และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วง INTO one นะคะ ก็มาอัพรูป Happy Birthday น้องด้วยนะคะ คนแรกเลยนะคะ น้อง Liuyu ก็มาอวยพรแคปชั่น สุขสันต์วันเกิด INTO1 Linmo ในวันเกิดปีนี้ผมให้คุณ สามสิบ ล้าน ทั้งปีนี้ สามสิบ ล้านนี้ต้องมีความสุข ต้องมีความอุดมสมบูรณ์ ต้องสงบเสงี่ยมนะคะ น้องก็มาอัพรูปหลายรูปเลย น่ารักมาก ต่อไปนะคะ น้อง Patrick ก็มาอวยพรแคปชั่น สุขสันต์วันเกิด พี่ชายสุดหล่อของผม INTO1 Linmo ขอให้ทุกวันมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ ต่อไปนะคะ น้อง Nine ก็มาอวยพรแคปชั่น สุขสันต์วันเกิดฮิฮิ แล้วก็รูปหัวใจค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ น้อง AK ก็มาอัพคลิปอวยพรแคปชั่น สุขสันต์วันเกิดนะหนุ่มน้อยสุดหล่อ เวลาเต้นเท่มากจริงๆนะ ต่อไปนะคะน้อง Santa ก็มาอัพรูปอวยพรแคปชั่น สุขสันต์วันเกิด ในทุกๆวันนายทำให้ช่วงเวลาของพวกเรามีความสุขมากๆ เวลาที่เหนื่อย เวลาที่ง่วง นายช่วยเหลือฉันไว้ได้หมดเลย เพราะงั้นเลยรู้สึกขอบคุณนายมากๆ นายทำให้ฉันเข้าใจถึงพลังแห่งรอยยิ้ม ขอบคุณนะ ในวงนี้มีนายอยู่ด้วยรู้สึกมีความสุขมากๆ หวังว่านายจะมีความสุขในทุกๆวัน ก็คืออัพรูปตอนกินเฉยเลยค่ะทุกคนหิวตามเลยค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Jiayuan ก็มาอัพรูปอวยพรแคปชั่น INTO one Linmo สุขสันต์วันเกิด และก็เป็นสองวันที่นายอายุมากกว่าฉันสองปี ฮ่าฮ่าฮ่า ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน อย่าให้เรื่องแย่ๆมาทำให้นายเสียตัวตนไปละ นานแล้วเหมือนกันนะที่พวกเราไม่ได้เซลฟี่ด้วยกัน ต่อไปน้องเคยหยีก็มาอัพคลิปอวยพรแคปชั่น INTO one Linmo สุขสันต์วันเกิด เหล่าซือผู้แนะนำให้เล่นสนาม Honor of King ของผม ขอให้นายรีบๆทำคอมโบ เทพสายฟ้าให้บินได้ไวๆ สัญญาว่าจะมีความสุขอย่างนี้ไปตลอดตลอดได้ไหม ฮ่าฮ่า Happy Birthday และน้อง Linmo เองนะคะ ก็มาอัพรูปเหมือนกันแคปชั่น เปลี่ยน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 เป็นอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ส่วนน้องๆคนอื่นๆที่ไม่ได้มาอัปเดตไม่ได้มาอวยพรทางโซเชียลนะคะ น้องๆก็ไปอวยพรวันเกิดกับทางคลิปค่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามไปดูกันได้นะคะ แล้วในไลฟ์ของน้อง Linmo นะคะ ก็มีความสุ่มคำถามจากของเล่นด้วยค่ะ มีระบายสีด้วยรูปปั้นด้วยมาแสดงงานศิลปะสไตล์น้องเลย แล้วก็มาแต่งหน้าเค้กด้วยค่ะ ทำไปทำมาก็คือจะเข้าปากแล้วนะทุกคน เข้าปากแล้วคือเอ็นดูมาก แล้วคือแต่งหน้าเค้กตั้งนานสองนานค่ะทุกคนสุดท้ายเอาเม็ดลูกกวาดมาแต่งหน้าเค้กเต็มไปหมดเลย ก็ออกมาตามภาพเลยค่ะทุกคน แล้วทีมงานนะคะก็มีเค้กมาให้น้องอีกนะคะ สีขาวสวยเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเป็นรูปอะไรแล้วก็เป็นรสอะไรเนาะ แล้วน้องก็มาดูคลิปอวยพรของพี่ๆน้องๆวง INTO one ด้วยค่ะ ดูเพลินเลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือคลิปอวยพรจากแฟนคลับของน้องค่ะ และถ้าแม่ๆอยากดูแบบเต็มๆก็ไปหาดูกันได้เลยค่ะ คลิปมีประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ บีบีก็ขออวยพรวันเกิดกับน้อง Linmo นะคะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องสดใสแบบนี้ตลอดไป ไม่มีเรื่องอะไรมาให้กังวลใจ มีความสุขในทุกๆวัน ไปเที่ยวเยอะๆ พาเพื่อนเที่ยวเยอะๆ ทำคลิปวอล์กกินอาหารบ่อยๆ อีแม่คนนี้ชอบมากค่ะ ชอบดูน้องตอนน้องกินมากๆ น่ารักมาก ขอให้น้องยิ้มเยอะๆแบบนี้ พาเพื่อนๆรอบข้างยิ้มด้วย เพราะน้องมักจะทำให้คนรอบข้างมีความสุขเสมอ สุดท้ายนี้รักนะเจ้าน้องโมโม่ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันเกิดของน้อง Linmo ค่ะ ใครที่อยากตามไปดูไลฟ์วันเกิดของน้องตามไปดูแบบซับไทยกันได้นะคะ ตอนที่เราอัพคลิปลงก็คงจะมาแล้วเนาะ ก็ตามไปดูกันได้ สำหรับวันนี้นะคะ บี บี ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย